ออตโตเอียนะครับ เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังโบราณที่จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกหนอน ที่เคยมีชีวิตอยู่ในยุคแคมเบรียน หรือเมื่อประมาณ ห้าร้อย ล้านปีก่อน พวกมันมีลำตัวทรงกระบอกที่เรียวยาวประมาณ แปดถึงสิบ เซนติเมตร มีงวงที่สามารถยืดหดได้ และมีขนแปรงหรือหนามเล็กๆที่เอาไว้จับเหยื่อและใช้ในการดูดเข้าไปทางงวงของมัน อีกทั้งมันยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีฟันแหลมคมเป็นอย่างมาก เพราะในเวลาที่มันกินอาหาร ฟันของหนอนชนิดนี้จะหมุนไปรอบๆ ซึ่งฟันที่แหลมคมของหนอนจะสามารถเจาะเข้าไปในตัวเหยื่อ แล้วฉีกเหยื่อออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้อย่างสบายเลยครับ โดยพวกมันจะอาศัยอยู่ในหลุมทรายหรือในโคลนใต้ทะเล เพื่อใช้ในการซ่อนตัวจากนักล่า และยังใช้เป็นหลุมพรางที่เอาไว้สำหรับในการซุ่มโจมตีเหยื่ออีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นการค้นพบฟอสซิลของออตโตเอียในประเทศแคนาดา ก็ยังทำให้รู้ว่าบางครั้งพวกมันก็กินสัตว์ในกลุ่มเดียวกันเองด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนสาเหตุการสูญพันธุ์นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเล และสภาพอากาศในยุคหลังแคมเบรียน ที่อาจส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของพวกมันก็เป็นไปได้ครับ